สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เอพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถสายเลือดอเมริกัน ที่ได้รับฉายาว่าเจ้ารถอเมริกัน icon car นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าปีศาจปลากระเบน Corvette Stingray C8 นะคะ รุ่น Z51 รุ่นท็อปสุดแล้ววันนี้เรามีให้ท่านเลือกจุใจถึง 3 คัน 3 สไตล์นะคะ ด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,990,000 บาทนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นตัว Convertible เปิดประทุนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าอะไรดีๆกันให้ฟังนะคะทุกท่านนะคะ และก็ 2 คันนี้นะคะจะเป็นตัว Corvette นะคะ coupe นั่นเองค่ะ ทั้ง 2 คันนี้จะเป็นตัว coupe ซึ่งให้ท่านเลือกได้ในราคาอยู่ที่ 10,990,000 บาทนะคะ และคันนี้จะเป็นตัว Convertible นะคะ เปิดประทุนค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 12 ล้านมีทอนหรือ 11,990,000 บาทนั่นเองนะคะ วันนี้พูดเลยนะคะ โอกาสดีของคนที่กำลังมองหารถอยู่สำหรับเจ้าปีศาจปลากระเบนเนี่ย Corvette เนี่ยคือมันมีมาตั้งแต่ gen ที่ 1 นะคะ ถึงวันนี้มันคือ gen ที่ 8 นะคะ เริ่มต้นเปิดมาเลยเนี่ย Corvette เนี่ยกำเนิดมาเมื่อปี 1953 นะคะ ร่วมๆ 70 กว่าปีแล้วนะคะ ที่เขาคงความได้รับความนิยมนะคะสำหรับรถสายเลือดอเมริกันนั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะสำหรับ gen ที่ 8 นี้เป็นที่ฮือฮามากนะคะ เนื่องจากว่า gen ที่ 1 ถึง gen ที่ 7 ที่ผ่านมานะคะสำหรับ Corvette เนี่ยจะเป็นเครื่องวางหน้า แต่สำหรับ gen ที่ 8 เป็นปรากฏการณ์ที่โอ้ยทุกคนฮือฮากันมากมาย เพราะมันเป็น ตัวที่ย้ายเครื่องนะคะจากเครื่องวางหน้าไปเป็นตัวเครื่องวางกลางนั่นเอง ซึ่งจะได้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และข้อสำคัญนะคะถูกใจชาวเอเชียเป็นอย่างมากนะคะ เพราะ gen ที่ 8 นี้ผลิตมาเป็นพวงมาลัยขวานั่นเองค่ะนะคะ Corvette Stingray ของเรานะคะ จะมาด้วยเครื่องยนต์ 4,800 ซีซี V8 นะคะแรงม้าได้อยู่ที่ 495 แรงม้านะคะตัวนี้มันใส่ชุดแต่ง Z51 มาก็เลยได้แรงม้าเพิ่มขึ้นเพราะโดยปกติแล้วนะคะแรงม้าจะอยู่ที่ 490 แรงม้าพอใส่ตัว Z51 ลงไปมันจะได้แรงม้าเพิ่มอีก 5 แรงม้าเป็น 495 แรงม้านั่นเองค่ะ สวยๆเลยในโชว์เปิดประทุนด้วยมือกันอีกรอบหนึ่งสิคะคุณอ้น ไปชมดูอยากให้ดูฟันเฟืองด้วยนะคะตอนที่ รถเนี่ยยกขึ้นนะคะดู กลไกการทำงานของตัวรถยนต์ตอนเปิดประทุนนะ รถเปิดประทุนนะคะก็เชื่อว่า ทุกคนนะคะมีความใฝ่ฝันนะคะที่อยากจะมีไว้ครอบครองสักคันหนึ่งในชีวิตนั่นเองนะคะเอาไว้ขับแบบว่ารับลมชมดาวชิลๆกันไปเลยแล้วก็ต้องพูดเลยนะคะว่า ไม่ใช่ว่าตัว coupe จะเปิดไม่ได้ตัว coupe ก็เปิดได้นะคะแต่ว่าเป็นการเปิดด้วยมือนั่นเองนะคะและตัว coupe เนี่ยเหมาะยังไง สำหรับตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณอ้นปิดนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะเอาละค่ะมาดูตัว coupe นะคะตัว coupe เนี่ยเปิดได้ด้วยมือ คุณบอยมาช่วยเปิดหน่อย นะคะคือด้านนี้ค่ะ คือมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า อยากจะโชว์เครื่องเพราะรถพวกรถซุปเปอร์คาร์นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเน้นโชว์เครื่องยนต์นั่นเองนะคะตัว coupe เนี่ยจะได้ในเรื่องของที่ว่ามันจะมีกระจกตรงนี้นะคะหนึ่งเลยจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะมันช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนแล้วก็เป็นรุ่นอวดเครื่องนั่นเองนะคะก็เนี่ยค่ะลองดูใกล้ๆค่ะนะคะถ้าตัว coupe นะคะและสามารถเปิดได้ด้วยมือ คุณอ้นกับคุณบอยเปิดหน่อย นะคะ ในนี่เลยค่ะเอาไปดูการเปิดค่ะ เปิดได้ด้วยมือนะคะสมมุติว่าเราขับไปไหนมาไหนนะคะเราอยากจะเปิดนะคะเราก็สามารถเปิดได้นะคะแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่เก็บของด้านหลังนั่นเองค่ะ ไหนคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เอาละค่ะคุณบอย สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น coupe นะคะรุ่น 3LT นั่นเองค่ะ นี่ค่ะสามารถเก็บด้านหลังได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเห็นเครื่องจุใจกันไปเลยจ้า ค่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นเครื่องจุใจกันไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาชมออปชั่นกันนะคะเอาละค่ะปิดเลยค่ะคุณบอย เอาละค่ะทีนี้เมื่อครู่นี้เราให้ดูตัว coupe ไปแล้วนะคะสำหรับ ท่านใดที่ชอบขับไปไหนมาไหนแบบอวดเครื่องในขณะเดียวกันถ้า convertible จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื่องจากอวดเครื่องไม่ได้เหตุผลเพราะว่าเวลาพับหลังคานะคะเขาจะต้องใช้กลไกนะคะในการที่จะต้องเก็บสัมภาระหรืออะไรต่างๆนะคะก็เลยทำให้ตัวนี้นะคะจะออกมาเป็นแบบนี้โดยที่จะมีแผงระบายความร้อนอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลยเนาะเดี๋ยวมาเล่ากันให้ฟังนะคะ อาศัยแล้วเหรอ นะคะก็ในเรื่องตัวนี้นะคะสำหรับ2คันนี้นะคะ3คันนี้นะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมีไปโชว์ที่โคราช1คันนะคะแล้วก็จะมีโชว์ที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะคะอีก2คันนะคะท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะพี่น้องชาวภาคอีสานที่รักหรือชาวโคราชอยากชมก็เข้าไปชมกันได้เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตัว Z51 เนี่ยมันมีอะไรสำหรับตัวชุดแต่ง Z51 นะคะเริ่มต้นเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะก็สำหรับ Z51 นะคะก็จะมียางนะคะเป็นยางมิชลินนะคะ PS4 นั่นเองค่ะ แล้วก็เบรกนะคะจะเป็นเบรก Brembo นะคะพิมพ์ลายนะคะ Z51 นั่นเองนะคะจานเบรกก็จะเป็นจานเบรกแบบใหญ่มากนะคะล้อนะคะจะเป็นล้อลายท็อปสุดนะคะเพิ่มการระบายความร้อนมากขึ้นด้วยนะคะ และระบบช่วงล่างนะคะสำหรับ Z51 นะคะก็จะเป็น Limited Slip นะคะป้องกันการสะบัดและการลื่นไถลนั่นเอง สปอยเลอร์หลังนะคะจะเป็นขนาดใหญ่นะคะสามารถเพิ่มแรงกดได้มากถึง 400 ปอนด์เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มระบบท่อนะคะ ที่จะรีดแรงม้าได้มากสูงขึ้นถึงเพิ่มขึ้นถึง 5 แรงม้านั่นเองที่เอ๋บอกว่ารุ่นZ51 นะคะมันจะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นอีก 5 แรงม้าจาก 490 แรงม้าก็จะเป็น 495 แรงม้านั่นเองนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะเรามาชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะภายในค่ะคุณอ้นเปิดหน่อยนะคะ ภายในนะคะจะหรูหรามากนะคะเบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะ Competition นะคะ Nappa ค่ะภายในก็จะเป็น เบาะ leather นะคะเบาะหนังนะคะผสม Alcantara นั่นเองค่ะ สวยงามมากนะคะสำหรับห้องเครื่องข้างในนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการออกแบบเข้ามาเนี่ย ชอบมากนะคะ เครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงของ Bosch นะคะ นี่เลย ก็คือการออกแบบข้างในมาชม กุญแจอยู่ไหนคะอ๋อ ชมข้างในนะคะ พอสตาร์ทมานี่แบบว่า ความเท่ความหรูความหรานะคะ เวลาขับขี่เนี่ยมันได้เสียงห้องเครื่องเข้ามานะคะ เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ ให้มันเหมาะสมกับการที่เราขับขี่รถสปอร์ตนั่นเองนะคะ ทุกท่านนะคะ และสปอร์ตคันนี้มันไม่ใช่สปอร์ตธรรมดา มันเหมาะสำหรับสายเลือดอเมริกันนั่นเองนะคะ ก็คือขับไปไหนมาไหนเนี่ย เอาเป็นว่ามองแล้วเนี่ยเหมือนกับขับเฟอร์รารี่ย่อมๆมาเลยนะคะ แต่ราคาถูกกว่ากันเกินครึ่งค่ะ ทุกท่านนะคะ ก็สนใจยังไงทักทายมาได้สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีเป็น Kevlar เบาะไฟฟ้า และเอ๋ชอบตรงโหมดตรงนี้นะคะ การออกแบบของเขานะคะ ค่ะก็คือออกแบบมาเหมือนแบบว่าเหมือน คนขับเป็นคนขับเครื่องบินเลยเนาะเพราะว่าเขาออกแบบมานี่เอาใจคนขับอย่างเดียวเลยนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะออปชันเนี่ยก็คือตัวนี้มันจะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด 5 โหมดนะดูโหมดเลย นะคะจะมีโหมดการขับขี่นะคะ จะมีเป็นโหมดทัวร์สปอร์ต นะคะ track นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ My Mode นะคะ ค่ะ Weather นะคะสำหรับอันนี้ฝนตกนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนพอดี และในขณะเดียวกันก็จะมีโหมด Z นั่นเองค่ะ โหมดนี้นะคะ คือโหมด Z นี่ก็คือถือว่าเป็นโหมดแบบว่าที่แบบสปอร์ตสุดแล้วนะคะสำหรับโหมดที่ขับในสนามดูนะ เดี๋ยวกดปุ่มนะ นะคะ ก็คือสมมุติว่าขับอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครอยากลองดีขึ้นมาเนี่ย เราไม่ต้องเสียเวลาละมือนะ จากพวงมาลัยไปหมุนโหมดตรงนี้ไม่ต้องนะ กดตรงนี้เข้าไปเลยจ้านะคะ โหมดตัวนี้จะปรับนะคะ ทั้งเรื่องโช้คเอยทั้งเรื่อง ทดเกียร์นะคะ ให้เร็วมากขึ้นนะคะ พร้อมปลายท่อที่แบบคำรามแบบอึดๆแบบแบบมันเสียงมันคำรามแบบบอกเลยนะ ฟังแล้วมันเร้าใจมากนะคะ พูดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ กระจกก็จะเป็น inner mirror นะคะ แล้วก็จะมีในการขับขี่เนี่ยมันสามารถบันทึกความจำเราได้นะคะ ว่าเราขับขี่แบบไหนอะไรยังไงความเร็วเท่าไหร่สามารถตั้งได้หมดนะคะ ก็จะมี wireless charge นะคะ ค่ะ มี wireless charge ด้วยนะคะ โอเค นะคะเบาะร้อนเบาะเย็นมีครบหมดเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันของตัว coupe 2คันนั้นเนาะอ่ะไป คันนี้นะคะแม็กจะเป็นลาย five spoke นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ Convert เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ คันนี้ค่ะ นะคะถ้าคัน convertible นะคะจะเป็น แม็กลาย five spoke นะคะในขณะที่ถ้าเป็นตัว คันนี้ นะคะ ค่ะ แม็กนะคะก็จะเป็น Trident Spoke นะคะ เป็นลายนี้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสี แดงเบาะดำค่ะ ลายแม็กจะเป็น Trident Spoke นะคะก็คือจะจริงๆแล้วมันก็คือแม็กลายท็อปสุดของรุ่นเขานั่นแหละแต่ว่ามันเลือกได้นะ เลือกได้ทั้งภายในภายนอกนะคะสำหรับคันนี้นะคะแดงนะคะเบาะดำนะคะสำหรับใครที่แบบรักความดิบๆนะคะภายในแบบดุๆนะคะก็เหมาะสมมากนะคะหลังคาคันนี้นะคะจะเป็นหลังคา Kevlar ก็คือจะมีชุดแต่ง Kevlar แล้วก็ข้างหลัง นะคะที่มีนะคะ option นะคะสำหรับคันนี้นะคะ และข้างหลังค่ะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นตัว Kevlar นะคะที่ห้องเครื่อง นะคะตรงนี้เห็นไหมคะอันนี้ก็คือ option ของคันแดงเบาะดำนะคะเดี๋ยวเอาคันนี้ไปโชว์ที่โคราชเนาะ อ่ะแล้วมาคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะ เบาะนะคะจะเป็นดำแดง เบาะเป็นเบาะดำแดงนะคะแผงก็จะเป็นสีแดงนะคะ ค่ะหลังคาค่ะสีเดียวกับตัวรถนะคะเป็นหลังคาสีแดง แม็กค่ะ เป็นลาย five spoke นะคะ ค่ะ และห้องเครื่องนะคะก็จะเป็นเรียบๆนะคะจะไม่มีลายไม้ไม่มี Kevlar ค่ะพูดผิด ค่ะนะคะก็แล้วแต่คนชอบนะคะได้อย่างก็เสียอย่างหนึ่งนะคะก็คือแล้วแต่คนชอบเลยค่ะว่าอยากได้แบบไหนนะคะท่านใดสนใจนะคะก็ทักทายเรามาได้นะคะสำหรับเจ้าปีศาจปลากระเบนตอนนี้ก็ต้องพูดเลยนะคะว่าณตอนนี้รถยังขาดตลาดหนักอยู่นะแล้วก็ เราเองเราก็มีไม่เยอะนะคะมีอะไรก็เอาเข้ามาเพราะว่าเราก็เชื่อเลยค่ะว่าสักประมาณเดือน8เดือน9ไปแล้วเนี่ยรถยุโรปเนี่ยเราก็คงจะหายากเนาะและถึงเวลานั้นเนี่ยถ้าหายากแล้วเนี่ยก็ไปหาถ้าไปกว้านซื้อเอาช่วงนั้นเองก็เชื่อว่าราคามันก็จะต้องสูงขึ้นนะคะค่ะท่านใดสนใจทักทายมาได้โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม.14 ใกล้แยกมีนบุรีนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโชว์รูมที่โคราชนะคะจะอยู่ที่ถนนมิตรภาพเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชค่ะสนใจทักมา 02-587-4666 หรือ 086-668-1999 หรือ add ไลน์ค่ะ @AEY Auto Import นะ @AEY Auto ค่ะนะคะ ที่เรานะคะนอกจากรถสวยๆซุปเปอร์คาร์แล้วนะคะ เรายังมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์มาที่เราเสมือนมามินิมอเตอร์โชว์เลยค่ะ วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน บ๊ายบาย ก่อนจบกันพาชมรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ใครมาทักทาย ท่านชายสิทธิศักดิ์สวัสดีค่ะ คุณสรวิทย์สวัสดีค่ะ คุณทศพรสวยมากครับพี่ขอบคุณค่ะ คุณแพรวตัวแรงค่ะ หมายถึงคน present เหรอคะ ตัวแรงตัวแม่ คุณเล็กแดนใต้ สวัสดีค่ะ คุณอุกลิน สวัสดีค่ะ คุณทยาวแล้วเสียเดวีพี่กี้สวัสดีจ้า คุณอุ๋มอิมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทักไม่หมดอย่าว่ากันนะ เพราะว่าตอนไลฟ์สดมันเห็นไม่ครบจริงๆนะคะ ค่ะ อยากแรง เชิญทางนี้